และผู้โชคดีที่ได้ตุ๊กตากระต่ายไปได้แก่พี่รัฐครับ พี่รัฐ
เนี่ยดอ
พี่รัฐ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
รัฐใช่ไหม ใช่ใช่ไหมครับพี่รัฐเชิญลงเวทีเลยครับตบมือด้วยครับเย้
เย้
เดี๋ยววางอนุญาตวางกระดาษตรงนี้อ่ะโอเคเชิญครับเชิญครับค่อยๆนะครับอุ๊ย
เดี๋ยวนะคะ บันไดบันไดชันเหลือเกิน โอ้โห
สวัสดีครับพี่รัฐครับ
ดีค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้
มองมองหน้าดิฉันแล้วก็ งงง
แล้วเรา
อ่ะน้องรอต้องมอบ
ตื่นเต้นแล้วเราจะช่างชื่อตุ๊กตาตัวนี้ว่าอะไรดีอ่ะช่วยลองคิดได้ไหม เพราะว่าถ้าลองตั้งเนี่ยมันจะมันจะประหลาดมากๆครับ
ให้เหมาะกับพี่รัฐนะต้องชื่อนี้นะ
ชื่อน้องอะไรดีอ่ะ
สะกดง่ายๆสะกดง่ายๆชื่อ
อย่างเช่น น้อง น้อง น้องยากไปไหม
สะกดไม่ได้เลย
อันนี้ชื่ออันนี้ตัวนี้ชื่ออะไรชื่อน้อง
สะกดไม่ได้จะจดจะจะจดปากกาเขียนชื่อกระต่ายนะชื่ออะไรคะชื่อ
เออเออ เออเออ
โห เขียนไงวะ งงเลย อะไรนะฮะ
อะไรนะ
ลง
ชื่อน้องชื่อน้องโรมมี่
อ๋อ
เข้ากับรอนนี่เหรอครับโอเคงั้นเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตุ๊กตาตัวนี้ชื่อว่าน้องโรมมี่ครับมอบให้กับพี่รัฐครับโอเค้
โอ้ เย
โอเคอ่ะ
อ่ะก็ถ่ายด้วยกันเดี๋ยวเอาดิฉันไปเป็นอัปมงคลภาพเลยค่ะ จริงเขาบอกว่าจริงด้วย
ขอบคุณมากนะครับพี่รัฐยินดีด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ตายขอบพระคุณนะคะ
ครับชั่วโมงนี้ยังไง
โอ้
เดี๋ยวป้าแพม
อะไรคะ
ป้าแพมยังไม่แนะนำตัวเลยนะว่าป้าแพมแบบว่าเผื่อบางคนแบบว่าไม่รู้จักป้าแพมเนี่ยว่าป้าแพมเฮ้ยเป็นใครอะไรมาจากไหนอะให้ป้าแพมฝากผลงาน
ค่ะ เอาฉันต้องกลับแล้วเหรอให้ฉันกลับแล้วเหรอฉันฝากผลงาน
ยังไม่กลับยังไม่กลับให้ดูให้บอกให้ดูบอกทุกคนรู้ก่อนไง
อ๋อป้าแพมนะคะก็เป็นอายอายตายละเป็นสมาชิกรุ่นบุกเบิกนะคะ ตั้งแต่น้องยังไม่เข้าบ้านนะคะ ร่วมกับพี่ตุ้ม
มีใคร
ใช่ไหมคะ
ใช่พี่ตุ้มแล้วมีพี่หญิงพี่อ้อพี่พึ่งแล้วก็ลุงไว
เออพี่ตุ้มพี่หญิงพี่อ้อพี่พึ่งนะคะ ใช
อ่าใช่ครับ
่ อายุรวมกันก็เท่ากับตอนกรุงศรีแตกพอดีเลยนะคะ ห้านางรวมกันนะคะแล้วก็กล้าเรียกตัวเองนะคะว่าเป็นแก๊งเรนเจอร์นะคะองครักษ์พิทักษ์รอนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายตนเองยังไม่ค่อยจะรอดกันเลย ห้านางนี้ จะไปดูแลน้องเขา โถกระปอดกระแปดกันทุกนาง เอาเหรอเอาอ่าอ่าอ่าเดี๋ยว
ครับผมยังไงแล้วเดี๋ยวให้ป้าแพมไปพักก่อน
ได้ได้เดี๋ยวฉันจะไป
นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะมีโชว์ให้ทุกคนดูกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวมีของรางวัลอีกด้วยใช่ไหมน้องรอน
เดี๋ยวมีรางวัลอีกนะครับยังไงเดี๋ยวรอรอรอดูกันครับโอเคขอบคุณป้าแพมมากครับผมป้าแพมหน่อย
อ่านะ อ่าไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณป้าแพมมากนะครับที่มา มาเป็น เอ็ม ซี คั่นเวลาให้เรานะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผ่านไปแล้วสองรุ่นนะอย่างที่ทราบกันอันนี้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ารุ่นนี้จะ ถูกใจทุกคนมากแค่ไหนนะครับ